สวัสดีนักเรียนสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่หนึ่งนะคะเรื่องฟังก์ชันขั้นบันไดหรือ step function นะคะคือฟังก์ชันที่มีโดเมนนะโดเมนจะเป็นค่า x หรือแกน x นะคะอยู่ใน R นะอยู่ในจำนวนจริง และโดเมนถูกแบ่งออกเป็นช่วงย่อยมากกว่าหนึ่งช่วงนะก็คือประมาณนี้นักเรียนกราฟนะคะนี่ค่า x นี่ค่า y นะโดเมนจะโดนแบ่งออกเป็นช่วงๆอย่างนี้นะคะ นะคะ มากกว่าหนึ่งช่วงนะคะนะนี่คือค่า x โดยค่าฟังก์ชันนะหรือค่า fx นะคะก็คือค่า y หรือค่าแกนตั้งแต่ละช่วงจะเป็นค่าคงตัวสมมุตินะคะช่วงนี้ ถึงตรงนี้จากนี้ถึงตรงนี้ มีค่าคงตัวคือเท่าไหร่ ค่า y คือจะมีความสูง ของกราฟคือนี้นะคะช่วงนี้จะมีความสูงของกราฟแค่นี้นะคะมีลักษณะกราฟคล้ายขั้นบันได เช่นอัตราค่าบริการไปรษณียภัณฑ์นะคะ เช่นการส่งจดหมายการส่งพัสดุนะคะอ่ะนักเรียนมาดูตัวอย่าง จงเขียนฟังก์ชันและกราฟนะแสดง อัตราค่าบริการในการส่งจดหมายในประเทศนะแบบธรรมดากำหนดอัตราค่าบริการดังตารางต่อไปนี้นะคะ อ่าช่องนี้จะเป็นพิกัดน้ำหนักนะมีหน่วยเป็นกรัมนะ อันนี้เป็นค่าบริการเป็นบาทนะคะอันที่หนึ่งนะ พิกัดน้ำหนัก ไม่เกิน ยี่สิบกรัมนะจะ เสียค่าบริการทั้งหมดสามบาทเพราะฉะนั้นอันดับอันที่หนึ่งก็คือโจทย์ให้เขียนเป็นลักษณะของฟังก์ชันนะในที่นี้เราจะให้ฟังก์ชันนะคะเป็น fx fx หรือค่า y นะ จะเป็นอะไรคะเป็นค่าบริการนะคะค่าบริการเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับพิกัดน้ำหนักแต่พิกัดน้ำหนักมันจะเป็นน้ำหนักเป็นช่วงนักเรียนนะ อ่ะจะได้ว่า fx เท่ากับเท่าไหร่คะ fx เท่ากับสามนะคะ ค่าบริการสามบาทนั่นเองนักเรียนนะคะ อ่าน้ำหนักไม่เกินยี่สิบกรัมคำว่าไม่เกินยี่สิบกรัมก็คือนักเรียนเป็นศูนย์ไม่ได้นะคะคำว่าไม่เกินยี่สิบกรัมเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ค่า x เป็นเท่าไหร่คะ นะให้ช่วงน้ำหนักเป็น x นะจะต้องมากกว่าอะไรคะเท่ากับศูนย์ไม่ได้นะน้ำหนักจะต้องเริ่มจากตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง จุดอะไรอย่างนี้ค่ะต้องมากกว่าศูนย์นะคะไม่เกินยี่สิบกรัมก็คือ น้อยกว่ายี่สิบกรัมใช่ไหมคะ เป็นยี่สิบกรัมได้ไหมได้ก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับยี่สิบนะคะต่อไปค่าบริการช่วงที่สองถ้าเกินเท่าไหร่คะถ้าเกินยี่สิบกรัมแต่ไม่เกินหนึ่งร้อยกรัมจะเสียค่าบริการห้าบาทก็คือ fx เท่ากับเท่าไหร่คะ fx เท่ากับห้านะคะ โดยที่ช่วงน้ำหนักก็คือเกินยี่สิบกรัมคำว่าเกินยี่สิบกรัมก็คืออ่าให้เป็น x ใช่ไหมคะ เกินยี่สิบกรัมก็คือ มากกว่ายี่สิบนะคะมากกว่ายี่สิบ แต่ไม่เกินหนึ่งร้อยกรัมคำว่าไม่เกินหนึ่งร้อยกรัมก็คือน้อยกว่าหนึ่งร้อยใช่ไหมคะเป็นหนึ่งร้อยได้ไหม เป็นหนึ่งร้อยก็ได้ก็คืออยู่ในช่วง x มากกว่ายี่สิบนะน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งร้อยต่อไป เสียค่าบริการเก้าบาทก็คือ เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับเก้านะคะอ่าน้ำหนักเกินเท่าไหร่คะ เกินหนึ่งร้อยคำว่าเกินหนึ่งร้อยก็คือ มากกว่าหนึ่งร้อยใช่ไหมคะง่ายๆเลย มากกว่าหนึ่งร้อย แต่ไม่เกินสองร้อยห้าสิบก็แสดงว่า ไม่เกินสองร้อยห้าสิบก็คือ น้อยกว่าสองร้อยห้าสิบแล้วก็เท่ากับสองร้อยห้าสิบได้ด้วยนะก็อยู่ในช่วง x มากกว่าหนึ่งร้อยน้อยกว่าหรือเท่ากับสองร้อยห้าสิบต่อไปค่าบริการสิบห้าบาท ค่าบริการสิบห้าบาทนะช่วงน้ำหนักของไปรษณีย์ภัณฑ์ก็คือ เกินสองร้อยห้าสิบเกินสองร้อยห้าสิบก็คือนะ x เกินก็คือเป็นไงคะมากกว่าสองร้อยห้าสิบ นะคะ แต่ไม่เกินเท่าไหร่คะแต่ไม่เกินห้าร้อยก็คือ น้อยกว่าห้าร้อยเป็นห้าร้อยได้ไหม ไม่เกินห้าร้อยก็คือน้อยกว่าห้าร้อยแล้วก็เป็นห้าร้อยได้ด้วยคือน้อยกว่าหรือเท่ากับห้าร้อยนะคะต่อไปค่าบริการยี่สิบห้าบาท นะคะ ค่าบริการยี่สิบห้าบาทนะ น้ำหนักไปรษณีย์ภัณฑ์ก็คือเกินห้าร้อยเกินห้าร้อยก็คือเป็นห้าร้อยไม่ได้ก็คือมากกว่าเท่าไหร่คะ มากกว่าห้าร้อย นะคะ แต่ไม่เกิน หนึ่งพัน คำว่าไม่เกิน หนึ่งพัน ก็คือน้อยกว่า หนึ่งพัน หรือเป็น หนึ่งพัน ก็ได้นะคะ ต่อไปค่าบริการค่าบริการสี่สิบห้าบาทก็คือ เอฟ เอ็กซ์ สี่สิบห้า นะคะ อ่าน้ำหนัก เกิน หนึ่งพัน คำว่าเกิน หนึ่งพัน ก็คือ x มากกว่าเท่าไหร่คะ x มากกว่า หนึ่งพัน นะคะน้อยกว่าหรือเท่ากับเท่าไหร่คะไม่เกิน สองพัน ก็คือ น้อยกว่า สองพัน แล้วก็เป็น สองพัน ได้ด้วยนะคะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันนะอ่านว่า เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับสาม นะคะเมื่อ x มากกว่าศูนย์น้อยกว่าหรือเท่ากับยี่สิบเวลาอ่านนะคะที่อ่านให้ฟัง เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับห้านะเมื่อ x มากกว่ายี่สิบน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งร้อยนะคะก็ประมาณนี้ ต่อไปเขียนกราฟนะคะเขาให้เขียนกราฟ อ่ะกราฟนักเรียนทำกราฟนะคะนักเรียนแกนนอนแกนนอนก็คือโดเมนใช่ไหมคะโดเมนก็เป็นน้ำหนักอ่ะนักเรียนก็มาดูก่อนว่าน้ำหนักเนี่ยเท่าไหร่คะ ดูค่ามากสุดน้อยสุด อ่ายี่สิบ ถึง สองพัน ใช่ไหมคะ วันนั้นนักเรียน ลากเส้นกราฟก็คือแกนนอนก็ประมาณนี้นะคะนักเรียนก็เป็น x แล้วเขียนว่าเป็นน้ำหนักมีหน่วยเป็นกรัมอ่าทีนี้ อ่า ประมาณยี่สิบถึง สองพัน เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ใส่อ่าสมมุตินักเรียนวัดได้สมมุติตรงนี้สมมุตินะคะสิบเซนนักเรียนก็แบ่งครึ่งเท่าไหร่คะ แบ่งครึ่งตรงนี้ให้เป็น ห้าเซนห้าเซนตรงนี้เราก็ใส่เท่าไหร่ใส่ หนึ่งพัน ก็ใส่ครึ่งหนึ่งของเท่าไหร่ค่าสูงสุดก็คือ สองพัน นะคะต่อไปนักเรียนก็มาดูว่ามีเท่าไหร่อีกนะคะในนี้มันมีห้าร้อยใช่ไหมคะ ห้าร้อยนั่นก็มาแบ่งครึ่งเท่าไหร่คะแบ่งครึ่งจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ หนึ่งพัน นั่นก็ใส่ห้าร้อยนะคะนอกนั้นก็ตามตัวเลขครึ่งหนึ่งตรงนี้คือ สองร้อยห้าสิบใช่ไหมคะแต่ตัวเลขเท่าไหร่นักเรียน นั่นก็ใส่ประมาณนะคะครึ่งหนึ่งตรงนี้ก็คือสองร้อยห้าสิบนะคะแล้วก็ ครึ่งไปเรื่อยๆนะคะก็กะ นะแล้วก็ยี่สิบจะอยู่ประมาณไหนนะคะร้อยจะอยู่ประมาณไหนของช่วง ช่วงแกนนอนนะคะทีนี้มาดูค่า y นะที่นักเรียนจะให้เป็นค่า y ก็คือค่าบริการนะนักเรียนดูตัวเลขสามถึงเท่าไหร่คะสามถึงสี่สิบห้านักเรียนก็ ตีกราฟกี่เซนก็ได้ให้มันสูงพอประมาณเสร็จแล้วก็ สี่สิบห้าครึ่งหนึ่งก็ประมาณเท่าไหร่นักเรียนนะ อ่ามันเท่าไหร่ ยี่สิบห้าใช่ไหมคะ อ่ายี่สิบห้าก็มีในนี้ด้วยก็ประมาณนี้นะคะนอกนั้นนักเรียนก็กะเอานะคะครึ่งเท่าไหร่สิบห้าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่เก้าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ของช่วงนี้นะคะ เทคนิคการทำกราฟนะคะต่อไปนักเรียนก็ทำกราฟนะคะ อ่ะอันที่หนึ่ง เอ่อ f(x) เท่ากับสามค่า x อยู่ที่มากกว่าศูนย์น้อยกว่าหรือเท่ากับยี่สิบนะนักเรียนพอดค่า แกนตั้งก่อนนะ f(x) เท่ากับสามนะคะ ประมาณนี้นะคะที่เราใส่ไว้สามนะค่า x อยู่ในช่วง ไม่เกินยี่สิบคำว่าไม่เกินยี่สิบก็คืออะไรนักเรียน ไม่เกินยี่สิบก็คือ มากกว่านักเรียน มากกว่าศูนย์ใช่ไหมคะเป็นศูนย์ได้ไหมเป็นศูนย์ไม่ได้เพราะฉะนั้นนักเรียนดูที่ เอ่อ x ตรงนี้เป็นศูนย์ใช่ไหมคะแต่ความสูงมันคือสามใช่ไหมคะตรงนี้ นักเรียนใส่เท่าไหร่คะ อ่าใส่ใส่เอ่อโปร่งนะคะเพราะว่ามันมากกว่าศูนย์มันถ้าไม่เท่ากับศูนย์ตรงนี้ใส่โปร่งนะ เอ่อไม่เกินยี่สิบใช่ไหมคะ ไม่เกินยี่สิบตรงนี้คือยี่สิบใช่ไหมคะ เป็นยี่สิบได้ไหมคะว่าไม่เกินยี่สิบนักเรียนก็ใส่จุดทึบ มาตรงนี้อันนี้คือ step ที่หนึ่งต่อไป ที่สอง เกินยี่สิบแต่ไม่เกินหนึ่งร้อยเกินยี่สิบนะจะเป็นอันที่สองเกินยี่สิบความสูงของกราฟก็คือเท่าไหร่คะ ความสูงของกราฟก็คือห้านะ เกินยี่สิบนักเรียนก็มาดูที่แกน y ห้าอ่าที่สองนี่นะคะ เกินยี่สิบตรงนี้คือยี่สิบเป็นยี่สิบได้ไหมเป็นยี่สิบไม่ได้นักเรียนใส่โปร่งตรงนี้นะคะ นะแต่ไม่เกิน หนึ่งร้อย ไม่เกินหนึ่งร้อยแสดงเป็นหนึ่งร้อยได้ไหม เป็นหนึ่งร้อยได้ตรงนี้ก็ใส่จุดทึบไปนะคะต่อไปอันที่สาม นะเกินหนึ่งร้อยแต่ไม่เกินสองร้อยห้าสิบความสูงของกราฟก็คือเก้านักเรียนก็มาดูที่เก้า ตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง ตรงนี้เก้านะคะ เกินหนึ่งร้อยอ่าเกินหนึ่งร้อยก็คือเป็นหนึ่งร้อยได้ไหม นี่คือหนึ่งร้อยนะคะ เป็นหนึ่งร้อยไม่ได้นั่นก็ใส่แล้วใส่ใส่จุดโปร่งนะแต่ไม่เกินสองร้อยห้าสิบตรงนี้คือสองร้อยสิบ เพราะฉะนั้นเป็นสองร้อยห้าสิบได้ไหมไม่เกินสองร้อยห้าสิบนะคะ ต่อไปอันที่สาม เกินสองร้อยห้าสิบแต่ไม่เกินห้าร้อยความสูงของกราฟนะคะหรือแกน y คือสิบห้า ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ต่อเชื่อมจากแท่งนี้ก็คือเท่าไหร่นะ เกินสองร้อยห้าสิบเป็นสองร้อยห้าสิบได้ไหมไม่ได้ใส่อะไรคะ ใส่โปร่งตรงนี้นะคะ แต่ไม่เกินห้าร้อย ไม่เกินห้าร้อย เป็นห้าร้อยได้ไหมเป็นห้าร้อยได้ใส่ทึบตรงนี้นะคะต่อไป เกินห้าร้อยแต่ไม่เกิน หนึ่งพัน ความสูงของกราฟหรือ f x คือเท่าไหร่คะยี่สิบห้า ตรงนี้นะคะต่อจากแท่งนี้ เกินห้าร้อย เป็นห้าร้อยได้ไหม เป็นห้าร้อยไม่ได้นะคะใส่โปร่ง แต่ไม่เกิน หนึ่งพัน ไม่เกิน หนึ่งพัน ก็ทำทำไมกันนักเรียนเป็น หนึ่งพัน ได้ไหมเป็น หนึ่งพัน ได้ด้วยก็ใส่จุดทึบตรง หนึ่งพัน ไปแท่งสุดท้ายนะคะเกิน หนึ่งพัน แต่ไม่เกิน สองพัน ความสูงของกราฟก็คือสี่สิบห้านะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ต่อจากตรงนี้ เกิน หนึ่งพัน เป็น หนึ่งพัน ได้ไหมเงินตรงกับอาตรงนะคะเกิน หนึ่งพัน ก็คือ เป็น หนึ่งพัน ไม่ได้ตรงนี้ใส่ โปร่งนะคะแต่ไม่เกิน สองพัน ตรงนี้นะคะ สองพัน ไม่เกิน สองพัน ก็คือ อ่าเท่ากับ สองพัน นั่นเองอ่าเสร็จแล้วนักเรียนจะได้กราฟคร่าวๆแบบนี้นะคะต่อไปนักเรียน เชื่อมต่อกราฟนะคะ อ่า ตรงนี้เชื่อม นะคะ อันนี้กราฟช่วงที่สอง ช่วงที่สาม ช่วงที่สี่ ช่วงที่ห้านะคะนี่ประมาณนะคะ ช่วงที่หก จะเป็นเหมือนขั้นบันไดนักเรียนนะคะจะเป็นเหมือนขั้นบันไดอ่ะเป็นลักษณะนี้อ่ะอันนี้ทำเพื่อนะคะให้มันดู อ่าชัดเจนนะคะต่อจุดปะนักเรียน นะแต่ไม่ได้เกี่ยวกับกราฟนะคะ ต่อเชื่อมจุด อ่าประมาณนี้นักเรียนเราจะเห็นว่ามันเหมือนขั้นบันได นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สอง จงเขียนฟังก์ชันและกราฟอ่านี่คุณจะไม่เขียนกราฟมันไม่พอเนี่ยนี่เอามาจากตัวอย่างนะคะแต่ขอไม่เขียนกราฟนะคะ ของฟังก์ชัน แสดงอัตราค่าบริการในการส่งจดหมายนะคะ จดหมายลงทะเบียนอัตราค่าบริการดังนี้เขาก็จะมีตารางมาให้นะนี่ตัวอย่างในหนังสือนะคะครูจะขอเขียนแค่ ฟังก์ชัน นะคะ เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับนักเรียนดูค่าบริการ เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ เท่าไหร่คะ เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับสิบหกนะคะ เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ สิบหก นะให้แกน x นะคะให้โดเมนเป็นพิกัดน้ำหนักไม่เกินยี่สิบกรัมนักเรียนนะก็จะได้ว่าคำว่าไม่เกินยี่สิบกรัมก็คือมากกว่าอะไรคะ มากกว่าศูนย์ใช่ไหมคะ มากกว่าศูนย์เป็นศูนย์ไม่ได้นะคะคำว่าไม่เกิน ไม่เกินยี่สิบกรัมก็คือต้องมากกว่าศูนย์นะเป็นศูนย์ไม่ได้นะให้เป็น x นะคะ x ก็เป็น น้ำหนักนะที่อยู่ในช่วง x มากกว่าศูนย์ไม่เกินยี่สิบแสดงว่าทำไมคะ น้อยกว่ายี่สิบใช่ไหมคะ แล้วเป็นยี่สิบได้ไหมเท่ากับยี่สิบได้ด้วยก็คืออยู่ในช่วงน้ำหนัก x มากกว่าศูนย์กรัมนะคะแต่น้อยกว่าหรือเท่ากับยี่สิบกรัมเสียค่าบริการสิบหกบาทอ่าต่อไปช่วงที่สองเสียค่าบริการเท่าไหร่คะสิบแปด ให้เป็น เอฟ เอ็กซ์ เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับสิบเท่าไหร่คะ สิบแปด นะคะ ค่า x หรือค่าน้ำหนักก็คือไม่เกินยี่สิบ อ่าโทษเกินยี่สิบเกินยี่สิบก็คือเท่าไหร่นักเรียน เกินยี่สิบก็คือมากกว่าเท่าไหร่คะเป็นยี่สิบได้ไหม เป็นยี่สิบได้ก็คือมากกว่ายี่สิบแต่ไม่เกินหนึ่งร้อยกรัมก็คือน้อยกว่าไม่เกินหนึ่งร้อยก็คือหนึ่งร้อยก่อน เป็นหนึ่งร้อยได้ไหม อ่าน้อยกว่าหนึ่งร้อยแต่เป็นหนึ่งร้อยได้ด้วยคือเท่ากับหนึ่งร้อยต่อไป อ่า เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับเท่าไหร่คะค่าบริการยี่สิบสอง เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับยี่สิบสองนะคะอ่ามาดู อ่าพิกัดน้ำหนักก็คืออะไรคะ x เท่าไหร่คะ เกินหนึ่งร้อยเกินหนึ่งร้อยคือมากกว่าเท่าไหร่คะ x อ่านมาข้างหน้านะคะ x มากกว่าหนึ่งร้อยนะคะ แต่ไม่เกินสองร้อยเท่าไหร่คะไม่เกินสองร้อยคำว่าไม่เกินก็คือน้อยกว่านักเรียน น้อยกว่าสองร้อยเท่าไหร่คะ สองร้อยห้าสิบนะคะ หรือเท่ากับสองร้อยห้าสิบได้ไหมได้นะคะต่อไป ค่าบริการยี่สิบแปดบาทก็คือ เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับยี่สิบแปดนะคะ น้ำหนัก นะที่บริการก็คือ เกินสองร้อยห้าสิบคำว่าเกินสองร้อยห้าสิบก็คือมากกว่าสองร้อยเท่าไหร่คะ มากกว่าสองร้อยห้าสิบนะคะมากกว่าสองร้อยห้าสิบแต่ไม่เกินห้าร้อยก็คือคำว่าไม่เกินก็คือน้อยกว่าถูกไหม เป็นห้าร้อยได้ไหมได้ก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับห้าร้อยกรัม นะ ต่อไป ค่าบริการสามสิบแปดบาทก็คือ เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับสามสิบแปด นะคะ อ่าน้ำหนักที่บริการก็คือให้เป็น x นะอยู่ในช่วงน้ำหนักคือเท่าไหร่คะ เกินห้าร้อยคำว่าเกินห้าร้อยก็คือมากกว่าอะไรคะ มากกว่าห้าร้อย นะคะ แต่ไม่เกินหนึ่งเท่าไหร่คะ หนึ่งพัน ไม่เกิน หนึ่งพัน ก็คือน้อยกว่า หนึ่งพัน นะคะน้อยกว่า หนึ่งพัน แล้วเป็น หนึ่งพัน ได้ไหมนักเรียน หรือเท่ากับ หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นก็จะได้ฟังก์ชันนะอ่านว่านักเรียนนี่นะคะ เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับสิบหกนะค่าบริการเท่ากับสิบหกบาทเมื่อน้ำหนัก x อ่ามากกว่าศูนย์ น้อยกว่าหรือเท่ากับยี่สิบกรัม นะคะค่าบริการ เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับสิบแปดบาทนะคะเมื่ออ่า น้ำหนักนะก็คือค่า x x อยู่ในช่วงเท่าไหร่คะน้ำหนักอยู่ในช่วงมากกว่าเท่าไหร่คะ อ่านไปข้างหน้ามากกว่ายี่สิบน้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยกรัมนะประมาณนี้นะอ่ะทีนี้มาตอบคำถามเนี่ย ตอบคำถาม ไม่ได้ลอกไว้นักเรียน ข้อหนึ่งเขาถามว่าถ้าส่งจดหมายหนักเจ็ดร้อยกรัม ขอไปตรงนี้นะคะพอดีไม่ได้ลอกไว้นักเรียนนะ ถ้า ส่งจดหมาย หนัก เจ็ดร้อย กรัมนะคะเสียค่าบริการเท่าไหร่ เสียค่าบริการเท่าไหร่คะนักเรียนก็ดูจากกราฟดูจากตัว น้ำหนักเจ็ดร้อยอยู่ในช่วงไหนคะเจ็ดร้อยกรัม เจ็ดร้อยอยู่ในช่วงน้ำหนัก ห้าร้อยมากกว่าห้าร้อยถึง หนึ่งพัน จะเสียค่าบริการเท่าไหร่คะก็คือ เอฟ เอ็กซ์ จะเท่ากับเสียค่าบริการเท่ากับ สามสิบแปดบาท นะคะ ต่อไปข้อสอง พอดีลืมลอกโจทย์นักเรียน เสียค่าบริการยี่สิบสองบาทย่อๆนะคะ เสียค่า บริการ ยี่สิบสองบาท จดหมายจะมีน้ำหนักอยู่ในช่วงไหนนะคะ จดหมายเนาะ จดหมาย มีน้ำหนัก อยู่ในช่วง ช่วงใดนะคะอ่านักเรียนก็มาดูค่าบริการเท่าไหร่คะยี่สิบสองบาทนี่นะคะ เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับยี่สิบสอง ค่าน้ำหนักนะที่นักเรียนสามารถใช้บริการได้ก็คือน้ำหนักอยู่ในช่วง อ่า x มากกว่าร้อยนะร้อยหนึ่งร้อยสองอะไรอย่างนี้คะน้อยกว่าหรือเท่ากับเท่าไหร่คะ อ่าลิมิตแค่สองร้อยห้าสิบกรัม อ่านี่หน่วยเป็นกรัม อ่า ต่อไปข้อสาม สาม ถ้าทุกเดือนต้องส่งจดหมายสองฉบับ ถ้าทุกเดือน ต้องส่ง จดหมาย สองฉบับทุกเดือนนะคะ ฉบับแรกเท่าไหร่คะ ฉบับแรก หนักสองร้อยสามสิบกรัม นะคะ และอีกฉบับ อีกฉบับหนัก ห้าร้อยกรัม ถามว่า จะ เสีย อ่ะเมื่อครบหนึ่งปี จะเสียค่า ก็ได้บริการเท่าไหร่ ต่ออะไรคะ ต่อปี นะคะอ่ะขออนุญาตมาตอบตรงนี้นะคะมันไม่พอตอบอ่ะอันแรกก่อนนะคะ จะเสียค่าบริการเท่าไหร่ ทุกเดือนนักเรียนอ่ะมันมีคำว่าทุกเดือนนะคะ ทุกเดือนอ่ะเพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งค่าบริการเอ่อน้ำหนักฉบับแรกเท่าไหร่คะ อ่าจดหมายที่หนักเท่าไหร่คะ มีน้ำหนักสองร้อยสามสิบกรัมนะคะ ทุกเดือนในกี่ปีคะ ในหนึ่งปีก็แสดงว่าคูณเท่าไหร่นักเรียนตอบสิบเท่าไหร่คะ สิบสองเดือนถูกไหมเดือนละเท่าไหร่คะ นักเรียนก็มาดูสองร้อยสามสิบกรัมเสียค่าบริการเท่าไหร่อาจจะอยู่ในช่วง เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ ยี่สิบสองบาทนักเรียนก็คูณด้วยยี่สิบสองเลยนะคะ นะหนึ่งปีมีสิบสองเดือน อ่าอันนี้จะคูณได้ สองร้อยหกสิบสี่บาท นะคะ อ่ะอีกอันนึงคือ จดหมายเท่าไหร่คะ จดหมายหนักห้าร้อยเท่าไหร่คะ ห้าร้อยกรัม ก็ <coughs> อ่าสิบสองเดือนนะคะหนึ่งปีมีสิบสองเดือนมาดูเสียค่าบริการเดือนละเท่าไหร่คะห้าร้อยกรัมก็จะอยู่ในช่วง เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับเสียค่าบริการสามสิบแปดบาทนะคะห้าร้อยกรัมจะอยู่ อ่ะอยู่ช่วงนี้เงินโทษที ห้าร้อยกรัมอยู่ในช่วง x x มากกว่าสองร้อยห้าสิบน้อยกว่าหรือเท่ากับอ่ะเท่ากับพอดีเลยห้าร้อยกรัมจะเสียค่าบริการ ยี่สิบแปดบาทคูณสิบสองเดือน จะเท่ากับสามร้อย สามสิบหกบาท นะคะเพราะฉะนั้นรวมแล้ว เสียค่าบริการรวมค่าบริการต่อหนึ่งปีนะคะ สองร้อยหกสิบสี่บวกสามร้อยสามสิบหก จะเท่ากับ หกร้อยบาทนักเรียน นะคะต่อปี อ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ค่ะ